สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MoneyDaily นะคะ ในเช้าวันศุกร์ศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ พบกับคุณพิชยุทธ์และดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้มาติดตามหลากหลายประเด็นรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนกันด้วยนะครับหน้าผมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงวันนี้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ <laughs> อ๋อไม่ได้ใส่แว่น <laughs> อ๋อ
เมื่อวานนี้ไปเดินเต็นท์กับคุณแพนเลยลืมแว่นเลยดูสิ
ใช่ไหมไม่เป็นไรยังหล่อเหมือนเดิมนะคะ
น่าจะแปลกๆนิดนึงคุณผู้ชมครับแชร์คนเดิมนะครับ
ค่ะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมในวันนี้ก็คือพอร์ตการลงทุนค่ะ
<laughs> เพิ่มเติม
เพราะว่าคุณแชร์นี่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันไหนคะ
ใช่ วันวันตรงวันตรง
วันที่ ยี่สิบสี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสี่ครับ
มีนาคมนี้ไปใช้ได้สำหรับคนที่ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะคะ
ล่วงหน้า
แต่ว่าก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนที่เราจะรู้โฉมหน้ารัฐบาลใหม่ใครหลายๆคนอยากจะได้หุ้นนะคะ
ใช่ครับ
หุ้นที่สามารถสร้างกำไรให้กับการลงทุนของท่านได้นะคะ วันนี้มีคำตอบมาฝากกันในช่วง Trade Time ค่ะซึ่งในเช้าวันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณสุเชษฐ์สุขแท้ค่ะ รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สุเชษฐ์ครับ
ค่ะ
มาด้วยหุ้นหลาย ๆ ตัว
ครับผม
อ๋อและ
มารองรับ
แล้วก็
จะสร้างกำไรกัน
โค้งสุดท้าย
อ๋อ
โค้งสุดท้ายเลือกตั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลายคนก็รอว่าแบบเอ้ยมันสุดท้ายแล้วจริงๆนะจะยังไม่ขึ้นจะยังไม่กำไรแบบเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย
อืม ค่ะ
เห็นเห็นภาพเมื่อวันจันทร์อันหนึ่ง
หรอ ครับ
ค่ะ
ที่มีเขาบอกว่าอะไรนะมีเม็ดเงินเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ
อือฮึ
ทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมมีลักษณะของการ
อืม
rebound ในหลายกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะ
ในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นถ้าไปมองใน Select ในแง่เลือกตั้งเนี่ยจะเห็นกลุ่มที่ขึ้นมาอย่างชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มของเลือกตั้งต้องใช้มือถือ
อืม ค่ะ
อือฮึ
นี่ใช้กันมาอย่างคึกคักเลย
เพราะนั้นกลุ่มมือถือแบบโอ้โหมาแบบเต็มๆ
ค่ะ
กลุ่มพาณิชย์
ครับ
กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมสามกลุ่มนี้เป็นเป็นสามกลุ่มในแง่ของซับ
อ๋อ ค่ะ
support เรื่องการเลือกตั้งถามว่า
ค่ะ
support ยังไง ซี พี โอ ในแง่ของ global ในแง่ของ
อือฮึ
Home Pro พวกเหล่านี้
ค่ะ
มันจะไป support ในแง่ของการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีเรื่องที่สำคัญอันหนึ่งที่นักลงทุนจะต้องตาม
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าคนในรายการนี้ต้องตามไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า
ครับ
Brexit
อืม
อ๋อ
ซึ่งไม่รู้ว่า
หลังจากเลือกตั้งของเรานิดนึง
มันยังไม่โอเคอีกเหรอครับเนี่ย
โอ้โหยังเลยเมื่อคืนนี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าเอ๊ะตกลงเราจะออกแบบ
<laughs> เออ
แบบ
แบบ
แล้วเออ
ไหนดี
soft หรือ
แบบไหนดีใช่
hard ดีเออ
แต่ประเด็นคือออกยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายก็คงดีเพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่นักลงทุนมักจะมีข่าววิตกกันตอนนี้แต่ผมคิดว่าเป็นแค่ขำๆนะ
ค่ะ ค่ะ
สหรัฐอเมริกาจะจดปากกากับจีนเมื่อไหร่
ครับ
ทุกอย่างจบแล้วแต่บอกขอเลื่อนไปแล้วก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมีลักษณะการแกว่งเมื่อคืนเห็นภาพอันหนึ่งที่สำคัญอันหนึ่งนะครับราคาทองร่วงลงค่อนข้างเยอะเพราะ
อ๋อ ค่ะ อืม
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพอ Brexit มีเรื่องต่างๆทองขึ้นเพราะนั้นคนเล่นทองนะช่วงนี้ระวัง
ค่ะ อ่าค่ะ
อันแรกก่อนระวังทองก่อน ส่วนตลาดทุนในบ้านเราเนี่ยทาง เอ ดับเบิลยู เอส มองถึงจุดต้านตัวบนจะสังเกตว่าดัชนีเนี่ยที่ระดับ หนึ่ หกสี่ศูนย์
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่ห้าเนี่ย
ครับ
ไม่ผ่านไม่สามารถยืนทะลุผ่านขึ้นไปที่หนึ่งหกห้าศูนย์ได้
อือฮึ
มันเหมือนมีกรอบอันที่สอง
อืม ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายบาง
อา ค่ะ
เพราะนั้นการที่ดัชนีขึ้นไปใกล้บริเวณสี่ศูนย์สี่ห้าเมื่อไหร่จะมีแรงขายลงมาบางวันลงข้างล่างล่างก็ไม่ยอมลงไปข้างล่างนะไม่ทะลุผ่านลงไปจากหนึ่งหกสามศูนย์ลงไปข้างล่าง
ค่ะ อืม
เพราะนั้นกรอบของ เอ ดับเบิลยู เอส วางตำแหน่งไว้ที่ระดับหนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์
ค่ะ
ถ้าขยับขึ้นมาหนึ่งหกสองห้าก็หนึ่งหกสี่ห้าแต่ยังไม่เคยเกินกว่าหนึ่งหกห้าศูนย์เลยเพราะนั้นนักลงทุนทุกท่านณตอนนี้ก่อนเลือกตั้งระวังกรอบนี้ให้ดี
ค่ะ อ๋อ
นะครับคราวนี้เวลาการลงทุนเป็นรอบ
ค่ะ
รอบของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นรอบของกลุ่มอุตสาหกรรมจะสังเกตอย่างหนึ่งคือกลุ่มแบงค์แม้ว่าจะมีแรงขายแต่ก็
อืม
แรงขายแล้วก็ไม่สุดอยู่เงี้ย
ค่ะ
ผลการงานของแบงค์โดยส่วนใหญ่ออกมาพอใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมองแบงค์ก็คงไม่มีอะไร กลุ่มอุตสาหกรรมที่ดีดดีดขึ้นมานะรอบนี้เนี่ยจะเป็นตัวปูนใหญ่
ครับ
วันนี้ไฮไลท์ของทาง เอ ดับเบิลยู เอส ให้ไว้ที่ปูนใหญ่ ปูนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เอ ดับเบิลยู เอส ให้ราคาแนวทาง fundamental เลย
ค่ะ
ห้าร้อยสามสิบบาท
อือฮึ
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวกราฟมันจะมีแนวแนวต้านอยู่
ต้าน
ค่ะ
ที่บริเวณห้าร้อย
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ recommend วันนี้คือซื้อ
ค่ะ
นะครับตัวที่สองเนี่ยให้ไว้อีกตัวหนึ่งคือโรงพยาบาลจะสังเกตโรงพยาบาลเนี่ยมีการฟื้นตัวในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
อืม
บี ดี เอ็ม เอส บางกอกเชนแต่เด่นมากคือบางกอกเชน
อืม
ครับ
บางกอกเชนเนี่ยมีลักษณะกราฟ
อืม
slow sto ตัดในทิศทางที่เพิ่มขึ้น เอ็ม เอ ซี ดีตัดแล้ว
อืม
ค่ะ
Fundamental รองรับการเจริญเติบโตของ
ครับ
บี ซี บี ซี เอส ค่อนข้างดี บี ดี เอ็ม เอส ก็คงจะเป็นเรื่องข่าวแล้วก็มาต่อเนื่อง บี ดี เอ็ม เอส คงเป็นเล่นรอบแต่บีซี
ครับ
เอส เนี่ยทาง เอ ดับเบิลยู เอส ให้ตำแหน่งไว้ที่
เท่าไรคะ
ยี่สิบบาทหกสิบนะวันนี้สิบหกบาทเอง
โอ้โฮ
โอ
นะ สิบเจ็ด้บาทห้าสิบสตางค์
ครับผม อืม
ค่ะ
เป็นกราฟทางเทคนิคทะลุผ่าน
อา
สิบเจ็ดบาทห้าสิบเนี่ยยี่สิบบาทหกสิบ
โอ้โฮ
ค่ะ
ลองเทอมหน่อยนะครับตัวที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างจะเห็นหุ้นที่มา
ค่ะ
ไอ ที ดี ซี เค สเต็ก
อืม
วันนี้เลือกสเต็กขึ้นมาสเต็กของเทง
ค่ะ
เอ ดับเบิลยู เอส ให้ตำแหน่งวางไว้ที่ยี่สิบหกบาท
อา
วันนี้เนี่ยเบญจคาพีของตัว เอ ดับเบิลยู เอส ให้ตัวหนึ่งไว้คือ
ค่ะ
<laughs> บี ซี พี จี
บีซี
ครับ
พี จีอืม
บี ซี พี จี นะครับเป็นพลังงาน สิบสี่บาทห้าสิบ
ค่ะ
แต่เห็นหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไหมครับ
ค่ะ
หุ้นพลังงานขึ้นมาทั้งหมดยกแผง
อา
จีจี ซี โอ บีกิม
ค่ะ
อี เอ บี จี ซี พี บี พี พี ซี เคพี
อา ค่ะ หุ้นไฟฟ้า
กราฟ
อือฮึ
เก้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วนะ
อ๋อ
อือฮึ ครับผม
ค่ะอ๋อ
วันนี้เช้านี้เนี่ยวอลลุ่มเข้าที่โกด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะต้องทั้งกราฟกับโกแล้วก็ จี พี เอส ซี โกกับ จี พี เอส ซี เนี่ยตกลงเรียบร้อย
อือฮึ
จะ
อืม
ถ้าตกลงเรียบร้อยแล้วถ้าข้ามไปอีกสักนิดนึงคุณแชมป์คุณแชร์ข้ามไปอีกสักนิดนึง คุณแพนข้ามไปอีกสักนิดนึงปลายปีล่ะตกลง
ค่ะ
อือฮึ
เรียบร้อยปลายปี จี พี เอส ซี จะมียอดขายที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก เพราะ
อ๋
อืม
นั้นราคา จี พี เอส ซีผมคิดว่าน่าสนใจนะ
อ มี story ผลักดันราคา
แต่หลายคนเขาห่วงเรื่องเรื่องเรื่องเพิ่มทุนเรื่องแบบ
อ่ามันต้องเพิ่มทุน
เออ
หนี้จะเยอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเพิ่มทุน
ค่ะ
เพราะการที่จะทำแชร์ไปทำธุรกิจอ่ะไม่เออจะเอาเงินจากไหนอ่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แน่นอนแต่เพิ่มทุนแล้วมีอะไรไม่มีอะไรเพราะเพิ่มทุนเออมันแค่เป็นแค่เอ่อการปรับในทิศทางของ
อ๋อ ไม่มีความน่ากังวล
earning per share แต่
อือฮึ
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วใน long term เนี่ยเพราะนั้นเลือกเอาระหว่าง จี พี เอส ซี ต้องเพิ่มทุนละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ
แต่กราฟเนี่ยไม่ต้องเพิ่มทุนไปแล้วเมืองนอก
ค่ะ
เพราะ
อืม
อ๋อ
นั้นก็เลือกเอาแต่ไฟฟ้ามาเยอะเต็มรูปแบบเลยนะฮะ
อือฮึ ครับผม
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มของมีข่าว เอ โอ ที เสมอ และคนก็บอก
ค่ะ
เอ โอ ที เสมอแต่ดูจากราคาหุ้นในหลาย ๆ ครั้ง เจ็ดสิบ
อืม
บาทจะแนวต้านแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ตรงเนี้ยต้องรออะไร รอจดประกา
ค่ะ
ศูนย์ผมสองสามถึงจะไปได้ไกล
อืม
ครับ
ถ้าสองสามแล้วไปไกล กลุ่มสุดท้ายแล้วกันนะครับ เป็นกลุ่มที่ถ้ารวมภาพใหญ่แล้วหนีไม่พ้นกลุ่มอาหาร
ค่ะ อืม
วันนี้ทาง เอ ดับเบิลยู เอส ให้กลุ่มอาหารในตัวมิ้นไว้
ครับ
ค่ะ
นะครับ ตัวมิ้นเนี่ยสี่สิบ บาท
อา
เพราะนั้นไปไกล
ยังมีรูมการขึ้นอยู่อืม
อย่างไรก็ตาม ผลการงานเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้ากลับไปดูผลการงานหุ้นที่เอ่ยนามมาทั้งหมดเนี่ยเป็นหุ้นที่มีผลการงานดีทั้งหมด
ครับ
เพราะนั้นไปดูวิดีโอว่าหุ้นเหล่านี้เป็นหุ้น
อ๋อ ค่ะ
fundamental ด้วยนะ มีผลการงานดีด้วยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าอยากได้ผลการงานตาออส at Yahoo เอามาเลยเดี๋ยวส่งกลับ
ค่ะ
อะฮะ
<laughs>
แจก
อ๋
ไม่รู้จะเก็บไว้ไหม
อ
มีข้อมูลเสร็จก็แจกแจกไปแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
อะฮะ
นะฮะอันนั้นไปแล้วเดี๋ยวผมจะแชร์เข้าไปที่ทั้งสองท่านด้วยผล
ค่ะ
ครับผม
การงานจะได้ไว้ดู
อืม
ไว้สำหรับเพื่อที่จะให้นักลงทุนไว้สำหรับใช้
อ๋อ ค่ะ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามภาพของกรอบในรอบนี้อย่าลืมนะครับ กังวลอย่างหนึ่งคือ พอคนเข้ามาเสร็จแล้วก็ลุยลุยลุยเข้าไปเสร็จจากเลือกตั้งจะทะลุไหมเห็นบรรยากาศหนึ่งคือปริมาณการซื้อขายบางนะ
ค่ะ อืม อืม
อือฮึ
ดัชนีช่วงระดับ หนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยจะเป็นตัวที่ถ้าหลุดขึ้นไปได้
ค่ะ
โอกาสดี แ
อ๋
อืม
ต่ถ้ายังหลุดไม่ได้และก็เช่นเดียวกัน
อ ค่ะ
ถ้าลงต่ำกว่า หนึ่งหกสองศูนย์
ครับ
ทิศทางของตลาดในแง่ของเทคนิคเนี่ยจะเป็นอีกทิศทางหนึ่งเลยนะขา
อืม ค่ะ
ครับ
ลงเพราะฉะนั้นตลาดจะแกว่ง
อืม
อืม
ดูรอบให้ดี
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปข้างบนระมัดระวังหน่อย
ครับ
ค่ะ
มาข้างล่างโอเคซื้อกลุ่มอุตสาหกรรมที่อยากให้ลงทุนตอนนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ไฟฟ้าเลยนะไม่ใช่
ครับ
อืม
น้ำมันนะ
อือฮึ
อืม
ไม่ใช่น้ำมันไฟฟ้า อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มโรงพยาบาลที่
ค่ะ
ครับ
มีโดดเด่น commerce เป็นกลุ่มที่รองลงมาครับผมสามกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
อุตสาหกรรม
อา งั้นขอสั้น
ครับผม
ๆ นะคะว่าพอเลือกตั้งปุ๊บ
ครับสั้นๆครับ
เราคิดว่าจะทะลุขึ้นด้านบนหรือลงมาด้านล่าง มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
หลายปีที่หลายครั้งที่เลือกตั้ง
ค่ะ อืม
หลายครั้งที่ดูการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกในหนึ่งเดือนแรกของการเลือกตั้งตลาดหุ้นไป
ค่ะ
อืม
แต่หลังจากนั้นในหนึ่งเดือนแล้วมาดูว่าใครมานโยบายใคร
อืม ค่ะ อา
แล้วก็เริ่มตลาดเริ่มแกว่ง แต่ท้ายที่สุดเมื่อมีรัฐบาลตลาดพอกลับลงมาแล้วตลาดก็ไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยตลาดไม่ควรจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
อือฮึ
Fundamental ข้างนอกเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีนะครับแปลว่าเป็น
ค่ะ
fundamental ในแง่ของตัวคนกลัวจีคือจริงๆแล้ว Brexit เนี่ยคนออกจากอังกฤษเยอะแล้วล่ะ
ครับ
อืม
นะแต่สิ่งที่จะเป็นเศรษฐกิจภาพใหญ่ที่เคลื่อนตัวเนี่ยผมคิดว่าจีนกับทางสหรัฐอเมริกาจะเป็นการเคลื่อนตัวได้มากกว่าเห็นภาพเมื่อคืนนี้ถ้าใครดูตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้ที่ตลาดในยุโรปทั้งหมด
อืม
มีข่าวว่าเอ๊ะ Brexit ไม่ตกลงแต่ตลาดหุ้นยุโรปยกแผงหมดเลยนะ
ค่ะ
ยกแผงหมดทั้งหมดเลยแสดงว่าไอ้ตัว Brexit เนี่ยสุดท้ายก็มีการตอบกันเพียงว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ครับ
อ่
เท่านั้นเอง
อื
า
ครับ
ม ครับผม
ค่ะ
แล้วอย่างนั้นต้องซื้อเลยวันนี้ไหมครับ เพราะมันก็โค้งสุดท้ายสุดๆแล้วเนี่ย
อ่า
ซื้อสิตอนนี้หุ้นเหล่า
ซื้อได้
ค่ะ
นี้ที่ให้ราคาเป้าหมาย
เลยเหรอครับ อืม
<laughs>
ซื้อได้
ค่ะ
อืม
นะครับซื้อได้เพียงแต่ว่าประเด็นของผมก็คือเช่นผมยกตัวอย่างบางกอกเชนเข้าไปที่ระดับราคาสักประมาณ
อ่า ค่ะ
สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
อ่า
แล้วไป
ครับ
ค่ะ
ซื้อเงี้ยอันนั้นคือแพงตามเทคนิคนะ
ค่ะ
อืม
ต้องระวัง
อืม อืม
นะหรือถ้าใครมีอยู่อยากขายก็ขายตามระดับ
ค่ะ
แนวต้าน
เทคนิคนะครับมีบางกอกเชนที่
ครับ
สิบเจ็ดบาทห้าสิบ บีกิน สามสิบเอ็ด บาทนะฮะ เอ โอ ที เจ็ดสิบบาทให้
อืม
ค่ะ
ระวังนะครับ ซี เค พี เนี่ยที่ ห้าบาทแปดสิบ ให้ระวัง
อือฮึ
แล้วก็ตัวปูนใหญ่ท
อ่า
ครับ
ี่ห้าร้อย
ค่ะ
ให้ระวังหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับโอเค
ก็แต่ละตัวก็ยังอยู่ต่ำกว่าราคาที่ให้
และตามมาหมดฮะตาม
แนวต้าน
อ่าจะได้เป็นจังหวะของการลงทุนกัน
มาหมดฮะ ครับ
ใช่ครับผม วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่
ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณ
สุเชษฐ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ในหุ้นเด่นไปหลายตัวนะครับถ้าคุณผู้ชมฟังไม่ทันจดไม่ทัน
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเข้าไปที่
อืม
YouTube ก็ได้หรือว่า
ใช่ค่ะ
Facebook Live ของเราก็ได้ดูย้อนหลังได้นะครับสองช่องทางพิมพ์หาคำว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Money and Banking ที วี ครับ
ใช่ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้รายการของเราก็รวบรวมนะคะ บทวิเคราะห์จากทางด้านของโบรกเกอร์ต่างๆ มาฝากกันด้วยสำหรับหุ้นแนะนำในเช้าวันนี้แหละค่ะ ไปตรวจสอบดูกันนะคะ ล่าสุดทางด้านของไอราแนะนำหุ้นในกลุ่มธนาคารอย่าง บี บี แอล ธนาคารกรุงเทพ เค ที บี เอส ที นะคะ แนะนำ Mint นะคะ Financial Cyrus แนะนำ บี ซี เอช ค่ะ
ฟินแลนซ์สลัสนี้ใจตรงกันกับพี่สุเชษฐ์ด้วย <laughs> วันนี้
อ่า
พักกันสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในแวดวงการเงินธนาคารกันต่อครับ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาในช่วงนี้นะคะ ทักทายคุณผู้ชมค่ะ ที่รับชมผ่าน Facebook Live ของเราในวันนี้นะคะ ถือว่าคึกคักมากๆเลยนะคะ เช้าวันนี้อยู่กับคุณธงชัยนะคะ น้องชวนันท์นะคะ คุณมานพแล้วก็คุณธานีด้วยนะคะ และอีกหลายๆท่านนะคะ ที่สามารถพูดคุยกันเข้ามาได้ เพราะว่าเราจะมีอัปเดตเรื่องราวของการลงทุนแบบเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาทักทายมาฝากคำถามได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละวันเราก็จะมีทั้งพูดคุยกับนักวิเคราะห์แล้วก็ผู้จัดการกองทุนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูกันบ้างค่ะวันนี้นะคะ มีเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะคะสำหรับบริษัทที่เตรียมที่จะเข้ามาระดมทุนนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ละค่ะ
ครับ
เตรียมที่จะเข้ามาลงทุนนะคะ หรือว่าระดมทุนนะคะ เป็นหุ้นใน ไอ พี โอ นะคะ ล่าสุดทางด้านของ All Inspire ค่ะ กางแผนธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เตรียมขาย ไอ พี โอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหุ้นนะคะ คุณธนากรธนวริศประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่า ในปีนี้บริษัทมีแผนจะเปิดตัวโครงการใหม่รวมทั้งสิ้น หก โครงการ มูลค่าโครงการรวมทั้งสิ้น หนึ่ หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise จำนวน สาม โครงการ และโครงการคอนโดมิเนียม low-rise จำนวน สาม โครงการ นอกจากนี้บริษัทได้เตรียมเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ เป็นครั้งแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ หนึ่ง บาท คิดเป็น ยี่สิบหกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นหลัง ไอ พี โอ หลังสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ อนุญาตให้เสนอขายหุ้นที่ออกใหม่ต่อประชาชน โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท และมีทุนที่ออกและชำระเต็มมูลค่า สี่ร้อยสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็น สี่ร้อยสิบ ล้านหุ้น โดยจะนำเงินที่ได้จากการเสนอขายหลักทรัพย์ครั้งนี้ ไปเป็นเงินทุนพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ในหลายพื้นที่ที่มีศักยภาพ ชำระคืนเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงิน และเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานในอนาคตค่ะ
All Inspire แล้วก็ เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พยายามพัฒนา ที่อยู่อาศัยให้ตอบโจทย์ลูกค้า ทุกๆ segment นะครับ ซึ่ง เราก็มุ่งมั่นที่พัฒนาสินค้าให้ดีตอบโจทย์ต่อไปนะครับ ซึ่ง พอบอกว่าปีนี้หรือว่าถัดไปเนี่ยก็ ก็ต้องปรับไปตามนะครับตามสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ก็เราก็มองว่าเรายังยังเราพัฒนาโครงการต่อไปอยู่จริงๆอสังหาก็มีการแข่งขันกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่า อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจลูกค้าเชิงลึกมากไหน ซึ่งเราก็ เรียกว่าเราก็เข้าใจลูกค้าพอสมควรนะครับที่ที่ผ่านมาครับ
นอกจากนี้บริษัทยังมีวิสัยทัศน์ที่จะก้าวสู่การเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยการเสนอขาย ไอ พี โอ ครั้งนี้จะทำให้บริษัทนั้นสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากตลาดทุนและตลาดเงินสำหรับพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆในอนาคตได้ค่ะ
มาต่อกันที่ทางด้านของบมจ.
ค่ะ
Manulife กันบ้างนะครับ วันนี้มีการเปิดเสนอขายกองทุนเปิด
ค่ะ
Manulife Asian Equity Plus เอฟ ไอ เอฟ นะครับ ก็จะเริ่มขายกันนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมครับ โดยทางบลจ. Manulife ประเทศไทยครับ เปิดเสนอขายกองทุนเปิด Manulife Asian Equity Plus เอฟ ไอ เอฟ นะครับ เน้นลงทุนในหุ้นคุณภาพแถบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวนะครับ โดยลงทุนผ่านกองทุน First Stage Asian Equity Plus Fund ที่เป็นกองทุนหลักครับ ซึ่งมีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมและได้รับการจัดอันดับกองทุน ห้า ดาวจาก Morningstar โดยจะเปิดเสนอขายครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ครับ
ส่วนทางด้านของบลจ.กรุงไทยค่ะ มีการเสนอขาย สอง กองทุนนะคะ อายุโครงการนะคะ มีอายุยาวถึง สิบสอง เดือนด้วย เสนอขายถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าบริษัทนั้นเปิดจำหน่าย สอง กองทุนตราสารหนี้ ที่มีนโยบายการลงทุนที่แตกต่างเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนนะคะ โดยเปิดกองทุน เป็นกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ เอฟ ไอ เอฟ สองสามหนึ่ง อายุโครงการ สิบสอง เดือน ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกองทุนเปิดกรุงไทยธนทรัพย์ บี หนึ่งสามเก้า อายุโครงการ สิบสอง เดือน เป็นกองทุนที่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ ผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และทั้งสองกองทุนไม่เสียภาษีหักหน้าที่จ่าย เสนอขายไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
มาต่อกันที่กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ของซี
ค่ะ
ไอ เอ็ม บี Principal กันบ้างนะครับ ล่าสุดครับบลจ. ซี ไอ เอ็ม บี Principal นะครับก็มีการประเมินเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยของปีนี้นะครับว่า Property Fund แล้วก็ REIT นั้นยังคงมีโอกาสให้ผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและความเสี่ยงอยู่ในระดับต่ำนะครับจึงแนะนำเรื่องของกองทุนเปิด ซี ไอ เอ็ม บี Principal Property Income นะครับซึ่งหากเน้นลงทุนในประเทศแล้วก็จะมีการลงทุนใน Property Fund แล้วก็ REIT ของกลุ่ม Office และค้าปลีกที่มี Product ออกมาใหม่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็ยังมีการปรับค่าเช่าขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยใช้กลยุทธ์ในการเลือกลงทุนรายตัวในพื้นฐานที่ดีนะครับคาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุน ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
และนี่นะคะก็คือทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้านะคะ เก็บตกเอามาจากงานสัมมนาของงานมหกรรมการเงิน Money Expo ที่หาดใหญ่นะคะ ซึ่งมีเทคนิคในการเก็บหุ้นปันผลและสามารถสร้างกำไรได้แม้กระทั่งถือครองหุ้นอยู่ค่ะ
ครับผม
อ่า
ปักหมุดร้านให้ลูกค้าหาเจอ สมัคร Google My Business ฟรีที่ เอส ซี บี
หุ้นดีที่ควรมีติดพอร์ตของนักลงทุน คือหุ้นปันผลสวยๆ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ แม้ตลาดหุ้นขาลง หุ้นปันผลที่ดีควรให้ผลตอบแทนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตัวหุ้นมีราคาไม่แพง อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น สูงกว่าอุตสาหกรรม นอกจากการเลือกหุ้นปันผลที่ควรมีติดพอร์ตแล้ว เครื่องมือสำหรับการลงทุนที่นักลงทุนสามารถเลือกใช้ได้ คือการ short future ในการสร้างกำไรค่ะ แต่นักลงทุนต้องมีความชำนาญและจับจังหวะตลาดให้เป็น
ดีที่สุดเลยนะครับก็
ค่ะ
valuation ด้วยนะครับ
ค่ะ
ปันผลเกินสัก สี่เปอร์เซ็นต์ พี อี ไม่เกิน สิบห้า เท่า Price per book ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ยเป็นคุณสมบัติขั้นเทพของหุ้นปันผลนะเพราะว่าอ่ะ
ค่ะ
พี อี ก็ไม่ได้แพงไป Price per book ก็ไม่ได้แพงไป แล้วใจปันผลดีอีก
ค่ะ
แต่ถ้าจะเอาให้ลงลึกกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดกิจการมันมีประสิทธิภาพในการทำกำไรสูงโอกาสในการเติบโตสูง เราอาจจะใช้ อาร์ โอ อี มาควบคู่ด้วยก็ได้นะวิธีการดูแบบคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าในปีนี้ถ้ากลยุทธ์ที่ผมอยากจะทำที่สุด ผมอยากจะจัดพอร์ตหุ้นปันผลดีๆ เลือกหุ้นปันผลดีๆมา แล้วผมก็จะใช้เครื่องมือในตลาดเป็นตัวช่วย เช่นผมอาจจะเปิด short future คู่ไปด้วย short SET fifty นี่แหละ แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งผมมีแต่หุ้นปันผลอย่างเดียว กลยุทธ์นี้คือเท่ากับผมจะตัดความเสี่ยงของตลาดออกไป ผมจะถือแต่ปันผลอย่างเดียวไง
ค่ะ
ผมก็ต้องได้ dividend yield แน่ๆ ส่วนตลาดจะขึ้นจะลงไม่มายเพราะว่าผมมี
ค่ะ
short future ไว้แล้ว ในความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเหมาะมากเลย ที่เราจะเก็บปันผลแล้วก็ short ตัว future ไว้นะครับ
วิธีเลือกหุ้นปันผลหลักๆนะครับเรามองดูตลาดก่อนว่าตลาดปกติเนี่ยปันผลประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเกิน
ค่ะ ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขึ้นไปเนี่ยเริ่มโอเคแล้วนะครับเกินสี่เกินห้าขึ้นไปได้เนี่ยยิ่งดีเพราะนั่นคือปันผลมากขึ้นนะครับทีนี้ในธีมของปันผลเยอะเนี่ยมันจะมีอีกสองแบบอีกคือธุรกิจอิ่มตัวแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็หา valuation บทวิเคราะห์อ่านเอานะครับว่าแนวโน้มธุรกิจนั้นยังเติบโตในอนาคตได้หรือไม่นะเพราะถ้าบางธุรกิจแล้วอิ่มตัวแล้วจริงๆเนี่ยการที่เราคิดจะเอาเงินปันผลแต่ราคาเนี่ยเริ่ม drop ลงเรื่อยๆเนี่ยนะปรากฏว่าเงินปันผลเนี่ยไม่สามารถชดเชย capital loss ที่เราเสียไปได้นะครับ short future ผมเชื่อว่า retail หลายๆคนเนี่ยไม่กล้ายุ่งกับตลาดอนุพันธ์นะเพราะว่า short ไป short มาเนี่ยมันจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มติดใจนะคือ short แล้วกำไรเนี่ยสักพักปิด short แล้วรับรองว่ากลับมา long แน่นอนนะครับผมเจอนักลงทุนแบบนี้เยอะมากนะฮะคือพอเล่นตลาด future สักพักเนี่ยนะจะให้กำไรเราก่อน
มันกำไรเร็วไงเออกำไรเร็ว
กำไรเร็วฮะกำไร พอกำไรเร็วเนี่ยเราชอบที่จะเบิ้ลนะ
เออ ค่ะ
คือเอ้ยเริ่มเงินน้อยๆเนี่ยนะฮะตอนแรกกล่าวว่าแค่
อ๋อลงมาเยอะแล้วเออ
hedging portfolio ทดลองดูก่อนนักวิเคราะห์แนะนำมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทดลองดูปุ๊บเฮ้ยทำกำไรได้นี่นา
ใช่
เริ่มทำกำไรแล้วฮะพอเริ่มทำกำไรเนี่ยตลาดเขาเรียกว่าไม่รู้ทำไมพวกการพนันนะ
เออเออเงินมันยั่วใจ
จะให้ถูกก่อน
อา
ครั้งสองครั้งแรกเนี่ยเฮ้ยทำกำไรง่ายจังเลยแป๊บเดียวกำไรเร็วกว่าเล่นหุ้นอีกงั้นเอาเงินมาซัดเพิ่มดีกว่าเวลาซัดเพิ่มมันจะหน้ามืดฮะ
ค่ะ หลังจากนั้นเมาเลยมึน
หลังจากนั้นคือมึนนะฮะแล้วข้อเสียคือเวลาเรา
ค่ะ
loss ในตลาดอนุพันธ์ปุ๊บเนี่ยข้อเสียของ retail คือเราไม่กล้า cut loss เอา concept ของหุ้นมาใช้ฮะไม่ cut loss ไม่ขาดทุนอนุพันธ์เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะว่าอายุมันจำกัดฮะแล้วโดนบีบในเรื่องของวางหลักประกันเพิ่มด้วยนะฉะนั้นถ้าจะเลือกหุ้นปันผลที่ดีนะครับควรจะเลือกหุ้นที่เขาเรียกว่าหนึ่งคือมี upside หน่อยแหละอนาคตเนี่ยยังมีโอกาสที่อย่างน้อยคือต่อให้ไม่โตเนี่ย อี พี เอส ก็ไม่ควรจะลดลงถูกไหมฮะเท่านี้เนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วครับสำหรับหุ้นปันผลครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะหาเทคนิคนะคะในการที่จะเลือกลงทุนเนี่ยเก็บหุ้นปันผลดีๆเอาไว้นะคะแล้วใช้ตัวอนุพันธ์เนี่ยเข้ามาบริหารพอร์ตของท่านได้
ครับ
แต่ต้องย้ำเอาไว้เลยว่าต้องมีความเชี่ยวชาญจริงๆนะคะเพราะว่าอนุพันธ์เนี่ยมันใช้วิธีการเข้าเร็วออกเร็วแล้วก็ต้องมีการวางเงินดีๆด้วยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับผมจุด stop loss นั้นสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
ๆ ถ้าเกิดจะเข้าไปลงทุนตลาดอนุพันธ์นะครับส่วนการจะลงทุนหุ้นปันผล
ค่ะ
ช่วงนี้ถือเป็น
อืม
timing ที่ดี เพราะหลาย ๆ ตัวกำลังจะทยอย
อา
ex dividend กันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากได้เงินปันผลแทนเงินฝากก็ลองเปลี่ยนเงินของคุณเข้ามาเป็นหุ้นกันดูนะครับ ติดตามข้อมูลต่าง
ค่ะ
ๆ ได้ในรายการของเรานะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ